สวัสดีครับพี่น้องทางช่องครับมื้อนี้วันที่1กันยายนครับ2568ครับ ก็มีรถเข้าใหม่สภาพสวยๆมาฝากพี่น้องช่วงค่ำนะครับมื้อนี้ก็อยากจะแนะนำครับทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมแล้วก็กดติดตามทางช่อง YouTube หรือ Facebook นะครับมื้อนี้มีรถสภาพพอใช้นะครับเป็นดราก้อนอายเครื่องยนต์ 2.5 เทอร์โบครับคันนี้ได้เดิมๆบางๆสำหรับท่านใดที่หารถใช้งาน นะครับขี่ทางไกลได้สบายภาษี68นะครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับช่วงล่างบ่มีผุมีดามบ่มีเชื่อมครับคันนี้ถือว่าผ่านสำหรับ ทางช่องการันตีได้เลยว่าพี่น้องเฮาอยากเอาไปใส่เงาๆนะครับเงาๆวิ่งไกลวิ่งทางไกลได้สบายแอร์เย็นภาษีครบนะครับภาษี68ช่วงล่างแน่นนะครับคันนี้ในราคาครับผม 109,000 บาทเครื่องเสียงครบทุกอย่างแอร์เย็นครับนี่ครับผม นี่ครับเสียงนิ่มๆครับผมเสียงนิ่มครับตอนนี้ก็ยังเปิดแอร์ให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะครับแอร์เครื่องเสียงครบหมดครับคันนี้ครับสภาพภายในดูดีครับผมเบาะบ่มีขาดนะครับ เอกสารครบหมดครับชุดโอนครบอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเครื่องมือต่างๆนะครับคันนี้ยังอยู่ครบครับผม นี่ครับคือสีสันรอบคัน ได้เดิมๆบางๆครับพี่น้องครับ นี่ครับผม กระบะแม็กไลเนอร์ครับก็ยังติดมากับรถอยู่นะครับส่วนยางใส่กันอีกเง่าครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องไว้เลยครับคันนี้ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาแนะนำช่วงค่ำของวันที่1กันยายน 2568 อยากให้พี่น้องเข้ามาทดลองขับหรือมาลองใส่ลองเบิ่งครับคันนี้แนะนำเลยครับผมนี่ครับสีสันรอบคันนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆครับรถอายุประมาณ24 ปีครับก็มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับผม แต่รับประกันเลยทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนารับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะครับช่วงล่างบ่มีเชื่อมบ่มีดามนะครับ สีสันบางๆนะครับ ถ้าพี่น้องเขาสนใจจึงเข้ามาเยี่ยมชมนำกันนะครับนี่ครับคือบอดี้รอบคัน สวยครับเครื่องเสียงใช้ได้แอร์เย็นนะครับ ดูครับ ข้างบนไม่มีขาดนะครับอาจจะมีรอยเจิมนิดหน่อย นะครับสีสันรอบคันภายใน ดูดีครับ เบาะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับบวกกับหนังนะครับประตู เปิดปิดสนิทครับผมลูกยางอะไรยังอยู่ครบนะครับประตูไม่มีริ้วรอยครับเปิดปิดสนิทครับ ประตูนะครับ ไม่มีสั่นนะครับไม่มีโยก กระจกไม่ตกร่องครับผมก็ยังหมุนขึ้นลงได้สบายครับไม่มีตกร่อง แล้วก็ไม่ฝืดด้วยครับที่ล็อก ใช้ได้หมดระบบสปริงนะครับโอเคยังอยู่ครบครับผมนะครับหมุนขึ้นลงสบายครับผมนะครับไม่มีสั่นครับด้านข้างไม่มีสั่นน็อตไม่มีหลุดนะครับไม่มีชนข้างนะครับประตูเปิดปิดเบาๆครับผมนี่ครับผม โอเคเปิดง่ายปิดง่ายครับผม โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับฝากขอบคุณพี่น้องที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าพี่น้องเฮาอยากเข้ามาเยี่ยม หรืออยากจะเข้ามาทดลองขับนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับอยู่ที่บ้านกุดน้ำใสตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นสำหรับมื้อนี้ทางช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ